เครื่องแยกเกลือครับเพื่อเปลี่ยนน้ำทะเลเป็นน้ำดื่มสามารถทำได้มากถึง สี่หมื่นเก้าพัน ลิตรต่อวันและที่สำคัญก็คือเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยครับบริษัทสตาร์ทอัพครับสัญชาติแคนาดาที่ชื่อว่า Oneka Technologies ครับผมเปิดตัวเทคโนโลยีการแยกเกลือออกจากน้ำทะเลโดยอาศัยพลังงานคลื่นของทะเลนั่นเองครับช่วยให้สามารถที่จะรองรับความต้องการน้ำจืดของผู้บริโภคได้โดยที่ลดความกังวลเรื่องของสิ่งแวดล้อมลงแล้วครับ ถ้าเราลองกลับมาดูเรื่องของความต้องการน้ำของมนุษย์นะครับบนโลกนี้เทียบกับปริมาณน้ำที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยน้ำจืดที่นำมาบริโภคได้ครับมีสัดส่วนเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับที่เหลือก็จะเป็นน้ำทะเลหรือน้ำเค็มต่างๆที่ไม่ได้เหมาะแก่การนำมาบริโภคหรือใช้ในอุตสาหกรรมด้วยซ้ำไปนะครับดังนั้นเนี่ยการแยกน้ำเกลือออกจากน้ำทะเลครับก็เป็นอีกหนึ่งกระบวนการหนึ่งที่มนุษย์ใช้ในการผลิตน้ำจืดแต่กระบวนการนี้ครับมันใช้พลังงานสูงครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้มีการนำเอาพลังงานจากแหล่งพลังงานหมุนเวียนเข้ามาใช้แล้วก็ไม่ค่อยจะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากครับโดยข้อมูลของทาง International Desalination Association ครับเป็นสมาคมที่เกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีการแยกเกลือออกจากน้ำนะครับเปิดเผยครับว่าในช่วง สิบ กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมีโรงงานแยกเกลือเพิ่มขึ้นถึง สอง เท่านะครับแล้วก็ยังมีการคาดการณ์ว่าจะเติบโตขึ้นอีกกว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ ในอนาคตครับดังนั้นด้วยปริมาณความต้องการแบบนี้โซลูชันที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับก็จะเป็นประโยชน์กับโลกมนุษย์ของเราอย่างมากเลยนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับเป็นอีกหนึ่งวิธีการที่จะช่วยลดการใช้พวกเชื้อเพลิงฟอสซิลด้วยครับทีนี้เรื่องของการแยกเกลือออกจากน้ำทะเลครับโดยทั่วไปเนี่ยก็จะมีเทคนิคเรื่องของการใช้ความร้อนครับเพื่อทำให้น้ำระเหยแล้วก็เหลือเกลือทิ้งเอาไว้นั่นเองกับอีกแบบก็คือการใช้เมมเบรนครับหรือเรียกง่ายๆก็คือเหมือนกับเป็นการกรองการดักจับนะดูดซับเกลือเอาไว้เพื่อให้เหลือแต่น้ำบริสุทธิ์ครับซึ่งวิธีการเหล่านี้ใช้พลังงานสูงนะครับสำหรับเรื่องของการใช้เมมเบรนเนี่ยพลังงานสูงก็จริงนะครับแต่ก็มีประสิทธิภาพมากกว่าไปด้วยอย่างไรก็ดีครับมันก็ยังไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอยู่ดีไม่ว่าจะใช้เมมเบรนหรือความร้อนทาง Oneka Technology ครับเขาก็เลยเลือกพัฒนาทางสายของเทคโนโลยีการแยกเกลือด้วยเมมเบรนครับแต่ปรับปรุงให้มันเหนือชั้นมากขึ้นกว่าเทคโนโลยีเมมเบรนที่ผ่านมาโดยวิธีการของเขาครับเขาแยกเกลือโดยการใช้เครื่องลอยตัวที่ถ่วงไว้นะครับอยู่ในทะเลร่วมกับเมมเบรนแบบใหม่และพลังงานที่ใช้ครับใช้พลังงานจากคลื่นทะเลแทนนั่นเองครับ โดยเครื่องจักรตัวนี้ครับจะดูดซับพลังงานจากคลื่นนะครับเปลี่ยนเป็นพลังงานทางกลนะครับเพื่อใช้ในการสูบแล้วก็ดันน้ำทะเลเข้าไปนะผ่านเมมเบรนหลังจากนั้นครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำก็จะถูกนำเข้าสู่กระบวนการแยกเกลือออกจากน้ำทะเลและน้ำบริสุทธิ์ที่ได้ครับก็จะถูกสูบขึ้นฝั่งโดยอาศัยพลังงานกลตามลำดับนั่นเองครับ
สิบสอง ธันวาคมนี้ได้เวลา ยกระดับโรงงานของคุณสู่ดิจิทัล เสริมแกร่งความรู้ด้านเทคโนโลยี ไอ ที และ โอ ที ที่งาน Automation Summit สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์ กรุงเทพ พบกับสุดยอดองค์ความรู้เพื่อผู้บริหารโรงงานอุตสาหกรรมในยุคดิจิทัล Smart Management for Digital Factory เติมเต็มในทุกมิติ Part วัน Digital Culture Evolution for the Smart Manufacturing of the Future. Part two Smart Management for Smart Manufacturing twenty twenty-four. Part three Landscape of Smart ไอ ที and โอ ที เข้าร่วมงานฟรี สำรองที่นั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออโตเมชั่น ขีด เอ็กซ์โป ดอท เอเชีย หรือ Hotline ศูนย์ แปด สอง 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 หก สี่ เจ็ด แปด เจ็ด